สวัสดีวัยรุ่นนาฬิกาและเพื่อนๆเซียนนาฬิกาทุกคน วันนี้ ผมมีประวัติศาสตร์และก็ไทม์ไลน์ของนาฬิกา แบรนด์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ นี่วันนี้ผมใส่นาฬิกามา 10 เรือนเลยนะครับ 10 เรือน 10 ยี่ห้อ แล้วก็ข้างหลังผมอีกนะครับเห็นไหมนี่ ผมกล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่าผม วอชทูวี นะครับ ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนนะ ผมชื่อ วอชทูวี ผมรวบรวมแบรนด์นาฬิกานะครับไทม์ไลน์ทั้งหมด 400 แบรนด์เลยนะครับ ทั้งโลกนี้นะครับ ผมรวบรวมได้นะครับว่าแบรนด์ไหนเก่าแก่ที่สุด แล้วผมแบ่งเป็น 3 part นะครับ part แรกมี 116 แบรนด์ ซึ่งคลิปนี้แหละ ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าแบรนด์ไหนเก่าแก่ที่สุดนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มย้อนเวลากลับไปเมื่อ 301 ปีที่แล้วนะครับ part 1 แบรนด์ที่เก่าแก่ที่สุดคือแบรนด์ Raketa ของประเทศรัสเซียนะครับ ฟังไม่ผิดนะ เป็นแบรนด์ของประเทศรัสเซียนะครับ เมื่อ 301 ปีที่แล้วนะครับ
Wow.
แล้วแบรนด์ที่2นะครับนาฬิกานะ แต่สมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่ใช่นาฬิกาข้อมือแบบนี้หรอก อาจจะเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะ นาฬิกาตั้งพื้น นาฬิกาไขลานเนาะเริ่มต้นเนี่ย แต่ว่านาฬิกาข้อมือที่เราใส่กันทุกวันนี้เพิ่งมามีช่วงยุคหลังๆนี่เองนะ โอเคลำดับ1ไปแล้วนะ ผมจะไปแบบรวดเร็วเลย จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ต่อมาลำดับที่2นะครับ Blancpain นะครับ Blancpain 3 Vacheron Constantin 4 Gevril 5 Breguet 6 Perrelet 7 Chaumet 8 H.moser & Cie 9 Baume & Mercier 10 Longines นะครับ 11 Jaeger-Le Coultre นะ ต่อมา 12 Invicta 13 Hermes 14 Patek Philippe 15 A. Lange & Söhne 16 Ulysse Nardin 17 Omega 18 Tissot 19 Louis Vuitton 20 Timex เนี่ยลำดับที่ 20 นะเป็นนาฬิกาของสหรัฐอเมริกา Timex ต่อมาลำดับที่ 21 21 Burberry 22 Vulcain 23 Panerai 24 Chopard 25 TAG Heuer 26 Junghans 27 Zenith 28 IWC 29 AP หรือว่า Audemars Piguet นะครับ 30 Seiko Seiko เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นครับ ตอนนี้ผ่านไป 30 แล้วนะ ต่อมา 31 Movado 32 Hanhart 33 Victorinox 34 Breitling 35 Adox 36 Bulgari 37 Eberhard & Co 38 Cartier Nicolas ครับ39 Club F Buchler 40 Certina 40 แล้วนะ ตอนนี้นะ 40 Certina ต่อมานะครับ 41 Roemer 42 Doxa 43 Braun 44 Hamilton 45 Uniot Glashütte 46 Oris 47 Rolex 48 Montblanc 49 Aristote 50 Chanel เนี่ย Chanel ก็ทำนาฬิกาด้วยนะ ต่อมา 51 Ebel 52 Fortis 53 Glycine 54 Rado 55 Mido 56 Citizen 57 Gucci 58 Zeno Watches Basel 59 Hugo Boss 60 Laco 60 แล้วนะ Laco ที่เอ่ยมาเนี่ยแบรนด์แรกคือแบรนด์เก่าสุดนะครับ ส่วนแบรนด์ที่ได้ลงมาคือแบรนด์ที่จะค่อยๆใหม่ขึ้นมาเนาะโอเค เราเข้าใจตรงกันเนาะ ต่อมาแบรนด์นาฬิกาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกใน part 1ลำดับที่ 61 นะลำดับนี้คือแบบอายุน้อยนะ 61 Tudor 62 Tutima 63 Stowa 64 Poljot 65 Laco 66 Coach 67 Hublot 68 Casio 69 Dior 70 Puma Puma ก็มีนาฬิกาด้วยเนาะแต่ก่อนเขาก็ยังไม่ได้ทำนาฬิกาหรอก 70 แล้วต่อมา 71 นะครับลำดับที่ 71 ของโลกนะ Yema 72 Adidas 73 Orient 74 Corum 75 Valentino 76 Sinn 77 Calvin Klein 78 Issey Miyake 79 Emporio Armani 80 Raymond Weil 80 Raymond Weil นะครับนี่ ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ แนวนี้นะครับ ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพราะว่าผมก็จะมาทำคอนเทนต์สนุกๆ แล้วก็สาระแล้วก็อาจจะมีมุกฮานิดหน่อยนะ อันนี้เป็นมุกนะครับ อย่าไปซีเรียสนะ อันนี้เป็นนาฬิกามือสองเก่าๆของผมเองนะ แล้วก็ราคาไม่แพงผมก็ใส่ แล้วก็มีรอยก็ช่างมันเนาะนาฬิกาเราเองไม่ได้นาฬิกาใคร ตะกี้ถึง 80 แล้วใช่ไหม ต่อมา 81 นะครับ81 Versace 82 Diesel 83 Alba 84 Hublot 85 Mono Design 86 Michael Kors 87 G-Shock 88 Swatch 89 Franck Muller 90 Fossil 9 90 แล้ว Fossil โอเคนะ ผมจะแบ่งทีละ 10 นะครับ ต่อมาลำดับที่ 91 นะครับ Tommy Hilfiger 92 Guess 93 DKNY 94 Jacob & Co 95 Luminox 96 Garmin 97 Scan 98 Nomos 99 Bell & Ross ลำดับที่ 100 นะครับ 100 นะ 100 Baby G มีความเก่าลำดับที่ 100 นะครับ ต่อมาใกล้หมดแล้ว ต่อมาลำดับที่ 101 นะครับ 101 Roger Dubuis 102 Urwerk 103 Nixon 104 Richard Mille หรือว่านาฬิกาลุงป้อมก็ได้นะ Richard Mille ให้จำเลยว่านาฬิกาลุงป้อมอยู่ลำดับที่ 104 นาฬิกาแบรนด์เก่าระดับโลกนะครับ ต่อมา 105 Mitre Singer 106 BRM 107 The Battle นะครับ 108 D West 109 TW Street นะครับ 110 หรือ 110 แกมล็อกนะครับ แกมล็อกอยู่ลำดับที่ 110 นะแกมหมดแล้ว ต่อมาลำดับ 101 นะครับ iWatch ลำดับที่ 10 112 Fitbit ลำดับที่ 113 Daniel Wellington หรือว่านาฬิกา DW นะครับลำดับที่ 115 Samsung Watch นะครับ Samsung Watch นะไม่ใช่โทรศัพท์นะผมนับถึง นาฬิกาที่เขา Samsung เริ่มทำ มานะครับลำดับสุดท้ายนะครับ Apple Watch 116 ของ Steve Jobs นะครับ 116 นะครับคือ 116 แบรนด์นะใน part แรกคืออยู่ในลำดับสุดท้าย Apple Watch เพิ่งก่อตั้งมา เขาเรียกว่าเพิ่งจำหน่ายนาฬิกาเรือนแรกแล้วกัน แค่ 8 ปีที่แล้วเอง โอเคครับนี่ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะ ผมจะมาทำคลิปนี้บ่อยๆ ประมาณแบบประวัติศาสตร์นาฬิกาเล่าความเป็นมานะของแบรนด์นาฬิกาแต่ละยุคแต่ละสมัยนะว่าแบรนด์ไหนเก่าสุด โอเค จบไปแล้วนะครับ part หนึ่งนะ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อๆไป โอเค คลิปนี้ประมาณนี้นะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยอยากรู้แบรนด์นาฬิกาอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยที่ใต้คลิปนะครับว่า ชอบแบรนด์ไหนที่สุดใน 116 แบรนด์น่ะชอบแบรนด์ไหนก็บอกกันหน่อย แล้วก็อยากให้ผมทำประวัตินาฬิกายี่ห้ออะไรนะครับ ใครอยากรู้ประวัติความเป็นมาของอะไรเกี่ยวกับนาฬิกา บอกผมได้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมวอสทูวีขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ